สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ติดตามบ่าวเหลิมมักบ่ เฟซบุ๊กลูกชายพญวัฒน์ กาละวงศ์ บ่าวเหลิมมักบ่พายายต๋องครับ กับยายตึง มาช้อปปิ้งครับพี่น้อง ตลาดอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ บ้านพี่เมืองน้องครับพี่น้อง ห่างจากบ้านบ่าวเหลิมประมาณ 15 กิโลเมตร ปลากดครับพี่น้อง โลละ 200 บาทครับ ปลากดว่าบ่าวเหลิมจัดไปเคิ่งโลครับพี่น้อง กบคั่วเรียบร้อยครับพี่น้อง
เอามันคือแพงกว่ากัน
จานใหญ่ 100 บาท จานน้อย 50 บาทครับพี่น้อง บ่าวเหลิมจัดหนึ่งจาน ยายต๋องหนึ่งจาน ยายตึงหนึ่งจานครับ จานละ 50 บาท ต่อได้ครับพี่น้อง แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นบ่ลด มักบ่
จาน
คนละแยกเลยนะ
ข้างหน้านี่
บรรยากาศ
โอ้ มันตัวใหญ่กว่ากันเนาะ
ดีคือเก่าครับพี่น้อง มายามใดกะคิดฮอดความเก่าความหลัง ตั้งแต่น้อยๆ ครับพี่น้อง บ่าวเหลิมมักบ่ ก็มาตลาดอำเภอราษีไศลนี่แหละครับพี่น้อง มีเงิน 10 บาท 20 บาท มีความสุขครับพี่น้อง มาตลาดอำเภอราษีไศลยามใด บรรยากาศเก่าๆ ก็หวนกลับคืนมาครับ แนวกินผู้เฒ่าครับพี่น้อง ของหวาน น้ำเต้าหู้ จัดไปครับ ผู้ละถุง ยายตึง ยายต๋อง ยายตึงบอกว่าเงิน ฟ้าวใช้เงินให้เบิดก่อนว่าซั่น เงินดิจิตอลกำลังสิเข้ามา เดี๋ยวสิใช้บ่เบิด มักบ่ ของหวานครับพี่น้อง ผลไม้ ลองกอง 3 โล 100 เอาน้อยก็ขาย เอาหลายก็ขายคือเก่าครับพี่น้อง ฟังลำไปนำ ของโปรดยายต๋องครับพี่น้อง ของโปรดเลย มันนกครับพี่น้อง ของกินสมัยโบราณครับ เห็นตั้งแต่น้อยๆ ใหญ่มาก็มาเห็นอยู่ตลาดคือเก่าคือหลังครับ มักบ่ โอเคครับพี่น้องครับ เดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง ยายต๋องยายตึง ได้ใช้เงินแล้วมีความสุข ระหว่างเส้นทางไปหารถครับพี่น้อง ผลไม้หลายหลาย ผลไม้ตามฤดูกาลครับ แม่ค้าก็ใจดีใจดีครับพี่น้อง มีแต่ผู้ยิ้มหวานๆ กล้วยก็มีมา ตลาดบ้านๆ ครับ ตลาดอำเภอราษีไศล บ่าวเหลิมมายามใดก็มีความสุข มีรอยยิ้มกลับไปยามนั้นครับพี่น้อง พาแม่มาเปิดหูเปิดตาครับ อยู่แต่บ้านหลาย ผู้รับเหมารายใหญ่ครับพี่น้อง กำลังมา บรรยากาศยามมื้อแลง มาตามนัด ฝนฟ้าครับพี่น้อง ฝนดีครับปีนี้ ดีทุกหย่อมหญ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า มักบ่